งานแสดงสินค้าจีนอาเซียนหรือ CAEXPO ครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด กันยายนนี้ที่นครหนานหนิง เพื่อเป็นการกระชับความร่วมมือระหว่างจีนและอาเซียน และสร้างโอกาสใหม่ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ สำนักเลขาธิการ CAEXPO ระบุว่า ปีนี้สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์จะเข้าร่วมงานนี้ด้วยในฐานะประเทศพันธมิตรพิเศษ ซึ่งเป็นครั้งแรกที่มีสมาชิกกลุ่มประเทศความร่วมมืออ่าวอาหรับเข้าร่วมงาน นอกจากนี้ ประเทศสมาชิกองค์การความร่วมมือเซี่ยงไฮ้ยังได้รับเชิญให้เข้าร่วมงานนี้เป็นครั้งแรกด้วย เป็นเวลากว่า ยี่สิบ ปีที่ผู้นำจีนและอาเซียนร่วมกันจัดงาน CAEXPO เป็นประจำทุกปี ที่นครหนานหนิง เขตปกครองตนเองกว่างซีจ้วง เพื่อขับเคลื่อนความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาค ในงาน CAEXPO ครั้งที่ สิบเอ็ด เริ่มมีการเชิญพันธมิตรพิเศษเข้าร่วมงาน แต่ละปีจะมีประเทศสมาชิกที่เป็นหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจ ประเทศในโครงการข้อริเริ่มสายแถบและเส้นทาง ได้รับเชิญให้เข้าร่วมงาน เพื่อส่งเสริมความร่วมมือทางเศรษฐกิจระหว่างจีน อาเซียน และประเทศต่างๆ ซึ่งจีนยังคงเป็นคู่ค้ารายใหญ่ที่สุดของอาเซียนเป็นเวลา สิบห้า ปีติดต่อกัน และอาเซียนเป็นคู่ค้ารายใหญ่ที่สุดของจีนเป็นเวลา สี่ ปีติดต่อกันตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ในช่วงครึ่งแรกของปีนี้การค้าทวิภาคีระหว่างทั้งสองฝ่ายเพิ่มขึ้น สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อน